ใส่ตอนเสร็จพอดี <laughs> มันถ่ายคลิปตอนเสร็จพอดีนะครับช่างดี้จากไหนนะ ฉะเชิงเทราแปดริ้วนะส่งตรงถึงราชบุรีเลยนะครับ นี่มาแล้ว ผมจะเอามาเกียร์เนี้ย ช่างดี้บอกเปลี่ยนแป๊บเดียว ช่วยเปลี่ยนให้นะครับ มีน็อตมาให้ด้วยโอ้โหหูเนี่ยมาตรฐานเลยครับผมไม่เคยใช้หรอก อาจารย์ส่งเขาใช้อยู่ ทำสีให้เข้ากับรถ ช่างดี้อูอยู่แปดริ้ว <laughs> นะ สนใจก็ติดต่อได้ฝาก Facebook อะไรนะ
Facebook ช่างนี้จัดให้ครับ
ช่างดี้จัดให้นะแปดริ้ว ใครสนใจบุ้งกีปาดเลนนะครับสั่งได้ เลือกทรงได้นะครับ แต่ทรงที่ช่างดี้ต่ออยู่ประจำก็จะมีอยู่แล้วนะครับก็สวยแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นทรงพิเศษหน่อย กับอาจารย์ส่งนะครับ ให้ slope นอนอีกนิดนึง เพื่อที่จะลูกเดียวจบนะครับเกียร์ตักบอ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปนี้นะครับต้นคลิปนะครับ ช่างดี้นะครับมาส่งบุ้งกีแล้วก็ช่วยเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ มีแถมน็อตแถม ช่วยใส่ให้นะครับก็ขอบคุณช่างดี้นะครับมาณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คืออาจารย์ส่งนะครับ ช่องบุญส่งแบ็คโฮนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็คำปรึกษา เกี่ยวกับบุ้งกีแล้วก็โอที่ต่อให้นะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ <laughs> อาจารย์ส่งนะครับเป็นคนดูแลให้ทุกอย่างนะครับวิ่งไปดูให้อะไรให้นะครับ จัดหาให้นะอยากให้มี จะได้ใช้งานแบบคุ้มๆนะครับ ก็หลังจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับ เอาแว็บแรกก่อนไหม <laughs> แว็บแรกที่เห็นเขามาส่งนะใส่ท้ายกระบะมา มันเล็กกว่ามันเล็กกว่าที่คิด แต่องศา slope ผมเห็นแล้วก็มันนอนใช้ได้เลยที่อาจารย์ส่ง ออกแบบมาหมายถึงปีกข้างนะครับ ดูสิมันเล็กมันบางมันผิดกับที่เราคาดไว้ว่ามันจะใหญ่นะ <laughs> แต่อาจารย์ส่งเขาใช้มาเขารู้ว่า ขนาดเท่าไหร่ดีนะครับกว้างเท่าไหร่ดีนะครับ เราก็เชื่อเขานะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่มีความรู้เลยเรื่องบุ้งกีนี้นะครับ แต่พอได้ใช้งานไปเนี่ยมันผมว่ามันก็ใกล้เคียงนะ ความพอดีความ ถ้ายาวกว่านี้ปากยาวกว่านี้นะครับมันก็อาจจะมาชนแท็กหรือว่าอะไร เพราะว่าปกติผมใส่ บุ้งกีฟันเนี่ย ชนแท็กบ่อยๆ <laughs> แต่อันเนี้ยชนแท็กแล้วใบมีดมันจะเสียนะครับมันจะบุบ นะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงสำหรับบ่อที่ เน้นดินลึกๆนะครับ ก็อาจจะต้องฝังตัวแล้วแต่หน้างานนะครับหรือว่า อาจจะต้องใช้บุ้งกีฟันตัก ช่วงเน้นลึกแล้วก็ ช่วง แต่งขอบเนี่ยใช้บุ้งกีนี้นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ไป แต่ถ้าเป็นบ่อที่ไม่ลึกมากนะครับ เน้นสวยงามก็ลูกนี้ลูกเดียวจบเลยนะครับ แต่ตอนแรกเห็นว่ามันเล็ก แต่ว่าพอได้ใช้งานได้มีความคุ้นเคยนะนี่ก็ใช้ประมาณวันหนึ่งอะ มันสามารถกดได้ให้เรียบได้นะนี่เกียร์มาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยว เราจะใช้ รถย่ำนะครับแล้วก็ อาจจะต้องเก็บรอยยุบอีกทีนึงเพื่อความเนียนนะครับ เพื่อความเนียน เดี๋ยวดูนะครับ แต่อันเนี้ยโดยรวมแล้วค่อนข้างประทับใจเพราะว่า ดูเห็นแนว slope แล้วมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้าคนที่ slope บ่อบ่อยๆแล้วก็ มาถึงขั้นใช้ปีก slope หรือว่า แปลงปีกแบบผมเนี่ยจะมีการทำปีกปีกตักล่องปีกตักบ่ออย่างที่ลงคลิปให้เห็นนะครับ ถ้าเรามาเห็นแนว slope แล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันใกล้เคียงเว้ยมันจะได้เว้ย มันได้เลยแหละกับแนวที่ ปีกอันนี้ที่เราจะใช้ทำ บ่อด้วยนะครับเดี๋ยวก็ติดตามตอนนู้นแหละเก็บขอบบ่อนะครับ ก็อาจจะมีคลิปให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูการฝึกใช้ของผมไปก่อน <laughs> ฝึกใช้ไป บุ้งกีอันนี้ของผมไปก่อนนะครับใคร เคยใช้บุ้งกีแบบนี้แล้วก็มีเทคนิคอะไรดีๆก็เข้ามา แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะเนี่ย ผมว่าเวลาตักเนี่ยมันก็ช้อนได้เยอะอยู่นะดิน แต่แว็บแรกที่เราเห็นนะ แต่คุยกับอาจารย์ส่งเขาว่าใช่มันเล็กแต่ว่า เวลาทำงานน่ะงานมันออกปะล่ะ <laughs> งานมันออกไหวบุ้งกีฟันไหม ไอ้บุ้งกีที่เราใช้อยู่อ่ะ แล้วบุ้งกีที่เราใช้อยู่อ่ะ มันทำได้ไหมสำหรับงานแบบนี้นะครับ คือคำตอบก็คือว่ามันไม่ได้ <laughs> ถ้ามันไม่ได้นี่มันไม่ต้องสงสัยแล้วว่าแบบไหนจะดีกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับราคาที่จ่ายไปนะครับ 35,000 34,000 ผมว่ามันขึ้นอยู่กับงานที่เราใช้ของทุกอย่างที่เราซื้อมานะครับถ้าเราได้ใช้งานแล้วมันเกินมูลค่าของสิ่งนั้น ผมถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้าเราซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ อันนั้นนะก็คือ ไม่คุ้ม มูลค่ามันหักล้างกันไม่ได้นะครับ ก็จะเรียกว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่คุ้ม ซื้อมาใช้ไม่กี่งานนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะผมว่า ใช้ต่อได้หลายงานเพราะว่างานผมมันจะ ค่อนข้างจะใช้แบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นงานแบบ โคกหนองนาจ๋าซะทุกอย่างนะครับ แต่ว่า คืองานมันจะก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่ง แต่ถามว่าไอ้ บุ้งกี กวาดเลนเนี่ยมีบ่อกุ้งเหรอมีบ่อปลาเหรอ ไม่ค่อยมีครับบอกตรงเลย <laughs> ถ้าเราจะมาใช้งานพวกนั้นก็ เรียกว่าไม่คุ้มนะครับ แต่อันเนี้ย มาส่งปุ๊บผมก็ได้ใช้เลยนะครับต้องใช้เลย เรียกว่างานมารอ นี่แต่ถ้าเรา คือเรียกว่าเราต้องการ ควบคุมงบประมาณนะครับ หรือว่าเอาแบบตรงๆคืองกอ่ะคือไม่อยาก ไม่อยากแบ่งให้ใครเอาตรงๆดีกว่าคุยง่ายดี <laughs> แต่ผลงานเนี่ยมันไม่เยอะจะเรียกเพื่อนมาก็เกรงใจเพื่อนเอาฟังดูดีหน่อย <laughs> เรียกเพื่อนมาก็เกรงใจเพื่อนงานมันน้อย <laughs> เราเอาบุ้งกีนี่มาเกลี่ยเลย แล้วก็ เราก็ได้คนเดียวนะเพราะว่ารถเราอยู่นี่อยู่แล้ว <laughs> รถเราอยู่นี่อยู่แล้วนะไม่ต้องเพื่อนมาแล้วเกรงใจมันน้อย <laughs> นะ แต่ถ้าเรา เห็นว่าเราใช้แล้ว มันก็ดีครับ ดีตอบโจทย์นะแต่ถ้าท่าน คนที่จะซื้อ อยากได้บุ้งกีแบบนี้แต่งานยังไม่มีก็ ไม่แนะนำนะ แต่ถ้ามีเงินเยอะเงินเยอะเหลือก็ซื้อเก็บไว้ เดี๋ยวมีงาน นะครับ หรือมีแผนจะมีงานก็ต่อเลยเพราะว่า พอมีงานก็ได้ใช้เลยนะครับ ก็ผมก็ ค่อยๆขยับมานะครับ ขยับมาว่าอะไรดีแล้วก็ใช้นะครับเหมาะกับอันไหนก็โดยรวมตอนนี้ก็มีบุ้งกีฟันบุ้งกีปาดเลน แล้วก็บุ้งกีซอยร่องคลองไส้ไก่นะครับที่ทำคลิปไปนะครับ3ลูกแล้วก็มีปีก ตักร่องปีกตักบอนะครับ ปีกเนี่ย ไม่ต้องนับเลยเพราะว่า ทำเองนะครับทำเองพลิกแพลงมาเอง จ้างก็ซื้อเหล็กก็นิดหน่อยนะครับบุ้งกีส่วนมากเป็นบุ้งกีนะครับที่ว่าใช้เงินต่อ ลงทุนหน่อยนะครับ แต่คิดแล้วว่า ใช้คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่า มีงานเราถึงจะใช้นะครับมีงานเราถึงเอามา ไม่ใช่ว่า ไม่มีตังค์แล้วไปต่อบุ้งกีมาวางไว้อย่างนั้นก็ว่าไปอย่างครับ นี่ครับมันผมว่าแนวเนวอะไรเนี่ยแต่รถต้องยืนเสมอนะ ถ้ารถยืนเสมอเก็บแนวข้างเก็บอะไรเนี่ยมันได้นะ มันจะได้ฉากไปหมดนะครับ มันจะได้ความตรง แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเพราะว่ายังใหม่อยู่ <laughs> ยังใหม่อยู่นะครับ แต่อันเนี้ยเดี๋ยว เรามาเก็บอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะยุบ เก็บรอยอาจจะใช้6ล้อย่ำนะครับ แล้วก็มาเก็บรอยอีกทีหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ ติ่งแมคโครลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ